สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซียนหมูปิ้งปิ้งปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมมีเกมที่จะมารีวิวนะครับ อ่าเป็นเกม เกมฮ่าฮ่าสนุกสนุก อ่าใช้สมองนิดนิดหน่อยนะครับ มีชื่อเกมว่า Island Free นะครับนะฮะเป็นเกมเกี่ยวกับการดับไฟนี่เองนะครับ เป็นเกมดับไฟ โอ้โห เสียงเพลงดราม่านะครับ เดี๋ยวผม ผมจะเบาเสียงเพลงดีไหมอ่ะ ผมว่าผมเบาเสียงเพลง อ่า นะครับ เกมนี้ อ่า ลองเล่นกันดู ผมว่ามันสนุกดี มันขำๆดี ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ อันนี้ผมเคย ผมได้เล่นไปแล้วนะ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ มันจะมี มันจะสอน เบื้องต้นนะครับ ว่า เราควรจะทำอะไร นี่คือการกดปุ่มนี้แล้วมันจะพ่นน้ำนะครับ เนี่ยกดนี้พ่นน้ำเพื่อดับไฟนี่เองนะฮะ แล้วเราก็ใช้ด้านมือซ้ายเราเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ได้นะ อ่า เพื่อปรับระดับ ปรับระดับ ปรับระดับของเจ้ารถดับเพลิงเนี่ยครับ ว่าจะให้ฉีดสูงแค่ไหนเนี่ย อย่างนี้นะฮะ ดับไฟ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ดับไฟนะครับ เจอไฟเราก็ดับ ธรรมดา อยู่ที่ปริมาณไฟนะครับ ว่าเราควรจะใช้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ อ่าเนี่ย คือถ้าเรายิ่งดับดับช้าเนี่ย ไฟมันจะลามนะครับ แบบว่า อ่า ไฟมันจะแบบ ก้อนใหญ่ขึ้น มันจะทำให้เราต้องเสียปริมาณน้ำเยอะ คือถามว่าเกมนี้มันอยู่ที่อะไรนะครับ มันอยู่ที่การใช้ สมองว่าเราจะใช้แต่ละด่านเนี่ย เราจะใช้ยังไงให้แบบน้ำน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะทำลายสถิติหรือได้สกอร์สูง ก็คือว่า ถ้ายิ่ง ยิ่งใช้น้ำน้อย ยิ่งใช้น้ำน้อยแล้วผ่านด่านได้ มันจะยิ่งทำให้ top score เรามากขึ้นนะ อ่า อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรา เอ๊ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ กดปุ่มนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม กูผ่านแล้วจริงป่าวะเนี่ย อ่า นะครับ นี่อย่างเช่นเงี้ย เจอกระป๋องกับเจอไฟแล้วก็ดับไป เรื่อยๆครับ เกมชิวๆ อ่า ให้กด เราก็กด เอาเข็นกระป๋องมาด้วย อ่ะ กดอีกทีนึง อ่า ลดลงไหลลงนะครับ ดับไฟเจอนะครับ เกมดับไฟ สำหรับใครที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดับเพลิงนะครับ แนะนำเลย เกมนี้ คือถ้าเรายิ่งใช้น้ำเยอะอะ สกอร์เราก็จะยิ่งต่ำ นะครับ นี่เราก็เล่นด่านต่อไป อย่างอันนี้ช่วงแรกๆที่ผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมเล่นไปสกอร์มันก็เลยไม่ค่อยสูง ถ้าเล่นไปเรื่อยก็จะเทพแบบผมนี่แหละ ก็จะเก่ง เล่นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอันเนี้ยเราก็ฉีดน้ำเพื่อจะผลักดัน ดันนี่ ดัน ดัน ดันสะพาน โห เป็นไง รถมันยืดหยุ่นมากเลย เอ้ย <laughs> รถโคตรยืดหยุ่นเลย อันนี้เราก็ใช้น้ำ เรา ต้องใช้ปริมาณที่มันน้อยที่สุดนะ แต่ต้องดับไฟให้ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่ อ่า ดู ดูตรงไหนว่าเราใช้น้ำไปเท่าไหร่หรือ ยังไงแล้วนี่ครับ ดูจากด้านแถบด้านขวานี้นะฮะ แถบด้านขวาเรานี่นะฮะ เห็นแถบด้านขวานี้ไหมฮะ แถบด้านขวานี้เป็นปริมาณน้ำนะครับ ปริมาณน้ำนะครับ แถบด้านขวา เป็นปริมาณน้ำการใช้เนี่ยครับ ยิงไปเนี่ยมันจะลด อย่างนี้ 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 เนี่ยครับ ถ้าเรายิงเข้าไปมันก็จะลดแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยก็จะลด คือเรายิ่งใช้น้ำน้อยในการดับไฟ สกอร์จะสูงนะครับ ทางที่ดีเลยครับ ทำยังไงถึงจะได้หยดน้ำห้าหยด อย่างที่ผมได้มาคือ อย่าให้เกินเส้นนี้ฮะ เส้นนี้ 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 นี่นี่เส้นนี้ นะครับ กล้องซูมไม่ได้ใช้มือซูมสดนะฮะ เกินเส้นนี้ น้ำจะเหลือประมาณสี่หยด หมายถึงว่าสกอร์ของเราครับ จะเหลือประมาณสี่หยดแล้ว อ่า ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยว ผมเล่นให้ดูนะ อืม เนี่ยต้องดับไฟเข้าไป เนี่ยผมใช้ปริมาณน้ำเยอะเกินไปแล้วเนี่ย นะฮะ ก็จะได้แค่สี่หยดเอง เพราะว่ามันเกิน เกิน เกิน เกินขีดนี้มาแล้ว มันเกินขีดนี้มา หนึ่งขีด มันก็จะต้องเหลือแค่สี่หยด ครับ เกมนี้ก็ อ่า เล่นไปเรื่อย ท้าทายดี มีภารกิจ มีอะไรให้เราต้องแก้ไขสถานการณ์อยู่ตลอดนะครับ ว่าเราต้องทำยังไง คิดการใช้น้ำผักกล่องผักลูกตุ้มอะไรอย่างเงี้ย คิดเอานะครับ เขต เขตด่าน เขตการผ่านเอาเองนะครับ อ่า สำหรับ การรีวิว เกม Island ฟรีในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเกมไหนที่ผมจะรีวิวก็ติดตามกันได้เลยนะครับ ทางเว็บ Appgame.in.th ของเรานี่เองนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย